Hello everyone, welcome back to MALISA THAILAND BURIRAM. สวัสดีค่ะ อยู่กับมาริสานะคะ ตอนนี้เราอยู่กันหน้าบ้านนะคะ แล้วก็อยู่กับช่างเสริมสวยจำเป็นนะคะ วันนี้เราจะมายืดผมนะคะ ให้ผมมันมีความแบบตรงแบบ อย่างเงี้ย ตรงแบบสไลด์สไลด์แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์กัน อันนี้ผ่านขั้นตอนแรกไปแล้วนะ ผ่านขั้นตอนการยืดไปแล้วนะคะ อันขั้นตอนนี้ก็คือขั้นตอนการโกรกนะคะ นี่ คือโดยจุดประสงค์ ใจเราจริงๆเนี่ย ไม่ได้ต้องการแบบให้มันแบบตรงเป๊ะ แต่ว่าจากเดิมที่มันฟูๆน่ะ เวลาที่เราไดแล้วเนี่ย ให้มันแบบ ดูความเป็นผมอ่ะ ไม่ใช่ดูเป็นแบบสิงโตอย่างนี้ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ หลังจากที่โกรกเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หมักผมเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะเป็นยังไง หลังจากโกรก เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็สระ เอาสารเคมีทั้งหมดออกนะคะ หมักผมด้วยครีมนวดแล้วก็ conditioner ที่ทาง น้ำยา ยืดผมนะคะ เขาแถมมาให้ ก็จะได้แบบประมาณนี้นะคะ แต่เราก็ยัง แบบต้อง หนีบให้ตรงอยู่นะคะ เพื่อให้มันยังอยู่ทรงไปอีก3วันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันหลังจากที่หนีบเสร็จแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการยืดผมวันนี้ นี่ ยืดผมด้วยตัวเองนะคะ ขั้นตอนทั้งหมดนะคะ เรามีทั้งหมด 6 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือสระผมก่อน นะคะ สระผมให้เรียบร้อยให้สะอาดเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องนวดนะคะ แล้วก็เป่าให้แห้ง เสร็จแล้วเราก็มาลงครีมยืดนะคะ พอลงครีมยืดเสร็จแล้วก็ล้างสระให้สะอาดเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มาเป่าเป่าแล้วก็หนีบให้ตรงนะคะ หนีบให้ตรงเสร็จแล้วเราก็ ใส่ครีมโกรก โกรกเสร็จแล้วเราก็หมักไว้ตามเวลาที่เขากำหนดนะ แล้วก็ไป ล้างสระเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าหลังจากโกรกล้างสระแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะนวดได้นะ ใช้ทรีทเมนต์หรือว่าใช้ตัวอะไรที่เขาแถมมานะคะ ในซอง ในกล่องของ ครีมยืดผมนะ ใส่เข้าไปด้วย และสุดท้ายเราก็มาไดร์แล้วก็หนีบ แล้วก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ มีผมตรงแล้วค่ะ